พี่น้องเอ้ยสาวสวีวันกับนางลาวทอง นางนางลาวทองกับนางสาวสวีวันกำลังสิลงเรือ แม่ห้ามใส่ร้อยอย่าพาไม่เรียบเด้ จักหน่อยสิลงกันพี่น้องทักทายสบายดี พอๆกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง อย่าพาหมู่ ให้แม่เบิ่งเครื่องเบิ่งของเบิ่งเครื่องเบิ่งของเอาตามตาม สบายดีเด้อพี่น้องพอกันอีกเทื่อนึงมาพ่อบัดนี้ ขึ้นมาพังทางพังพี่น้องมาหาซื้อเครื่องซื้อของมึงก่อน มียังเป็นตาใดตาดีเป็นตาใดเป็นตางามอยู่บ่ เอาตามไป บางทีมือสุดท้ายมีของเล่ก็มีว่าซั่นเด้ อ่าสุดเด็กน้อยมีแต่สุดงามๆแต่ว่า หมักบัวนี่บ่ หมักฟุ้งบ่ซาได้ลูก มีแต่เสียงเพลงพี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันได้หยัง อยากได้เป็นผ้าห่มผ้าห้องหั้นนะ อยากได้เป็นผ้าห่มผ้าห้องเครื่องเครื่องของซานดอกพี่น้องอยากได้นะบ่แม่นอยากได้หยังดอก เครื่องหนึ่งของถือก็อยากได้อยู่หาก คิดแต่ว่าเอาเอาตัวนั้นเป็นหลักก่อนพี่น้อง ป้าโทรให้รออันนี้บักไกลแล้วนี่ใช่แล้วอีแม่กับหลาน แม่บ่ฮอดบ่ผ้าห่มนะหรือมันบ่มีแม่ ผ้าห่มผ้าห้องบ่มีบ่ เลาะจนสิสุดเลยได้พี่น้อง ยังบ่ทันได้หยัง เห็นส่งขายาวอยู่ เลาะไปเรื่อยสิได้หยังแน่ก็ท่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
จากอีแห้งเนาะแย่งถึงใจ
อ่ะ
มีนางงามติมีนางงามไปถ่ายรูปนั่นเด้อแม่นเอ้ยคนงามจากสีดำคนนี้ เหมือนนางแบบมาจากไทยแลนด์เลยแต่เสียใจไปนิดนึงนมบ่ใหญ่
<laughs> นมบ่ใหญ่
แต่เรางามเหมือนกันเนาะทุกคน งามกว่านางงามจักรวาลโลกมิสแกรนด์เนาะสามารถไปเบิ่งนางงามแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนเราได้เนาะแล้วก็ไปเบิ่ง เอาหน้าพูดต่อ เนาะเออ ราคาพิเศษนะ
อ่านับตัวเลขอีกได้
เราต้องสองล้านกีบเขามาเบิ่งได้เนาะ เอาห้องเสียงแหกเข้ามาบ่ รถโคน้ำเข้ามาเบิ่งได้เด้อ พี่น้องบอกไปสู้ๆทุกคน
เด็กมีความสามารถพี่น้อง
เจ้าบ้านสิ
ไป
เจ้าน้ำสิเอาลง เข้ามาเบิ่งแล้วก็จะมีการซ้อมแสดงแมนการเต้นนะทุกคนนะสามารถเข้ามาฟังหักซ้อมด้านนี้ได้เนาะเข้ามาเนาะที่ พอแล้ว เอาเข้ามาเบิ่งได้เนาะวิดีโอมาบาย
<laughs> กล้วยกับพี่น้อง ผักม่วงหมากหนึ่งสิบสามจัดสามหน่วย กับลูกซีน เออ ได้ส่งขายาวตัวหนึ่งพี่น้องตัวละแสนกีบ ปะปะปะ ลูกลูกซีนจากไม้บุ เจ็ดสิบกว่าพันพี่น้อง ยายกับหลานไปก่อนแล้วจักสิฮอดไสพี่น้อง ถ้าเอาน้ำมะพร้าวให้เพิ่น หน่วยหนึ่งสามหมื่น กีบพี่น้องสามสิบพัน บ่รอบมายังบ่ฮอดรถบ่เนาะ บ่เห็นบ่อีแม่กับหลานนะ เออ ยังถ้าพ่อยังเบิ่งเฮือกันอยู่พี่น้อง ผ้าห่มก็บ่มี ขออนุญาตย่างก็ได้พี่น้องหิวเครื่องหนักๆ
ทำจังหน่อยพอแล้ว
พี่น้อง หน้าสิบห้าพัน <laughs> มาห้ามได้ยังมะม่วงใส่มะม่วงนะป้าทำงามอยู่ เด้มะห้ามทงหนึ่ง
ไปเขาอัน โหลด พันละแสนสองแสนผมมันก็ไปเฮ้ยเอามันนี่เช่า
อีหมูกันละเมื่อแต่จองเด้นี่ในข้อน่ะได้หายซาหนึ่งพ่อบ่ให้ มะพร้าวสดได้นี่นะหน่วยหนึ่งสามสิบพันกี่พี่น้อง หาน้ำแต่เลี้ยงให้อีแม่กับบ่มี
กินน้ำไหม
อืมหารถแนมหาแต่เลี้ยงอยู่
หาใจโรม
อ่ะกิโลแซ่บได้ไหมน้องพร้าวนี่กะอีพ่อบ่กินบ่ เบิดละเฮือนะพ่อเฮาว่าเจ้ายังเบิ่งเฮืออยู่ได้
พี่ก็พอยังเบิ่งเฮือเฮือยังงาน
อืม
ยังมัดบุกก็ยำที่เลยบ่ปล่อยให้เถื่อ
<laughs> เขาปล่อยอยู่เด้นี่น่ะนะ แอปเปิ้ลหมูใส่ร้อยองุ่นนะ
ขาดเป็นคืน
ใส่องุ่นนะ
เพ้อเจ้า
เออ
โอ้ยมันก็บ่พอเนาะเดี๋ยวนั้นอย่างมัน
เฮือมันบ่หลาย
เขานานพออย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวได้ลูกชิ้นไม่ตอนเด็กถูกจังน้อยเท่านั้นก็พอกับมะม่วง
อืม ลูก ลูกซีนนี่เท่าไหร่น่าจะวะ เจ็ดสิบพัน <laughs> บ่ชื่อนะเรา
ชื่อได้นะตามดูเฮือน
ยัวยัวอยู่
ได้พอไปซื้อของต่อ
อืม เออเฮาก็ลืมไข่ลูกนะบ่เบิ่ง โทรให้เราเอามาเผื่อก็ไข่ลูกนะ กลับพี่น้องกลับบ้านเนี่ย ดึงตะแคนลูกจนบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยากเบิ่งเครื่องเบิ่งของก็บ่ได้เบิ่งอย่าพาว
นางลงนะโม
ลงมาลงมา อยากถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่าย สบายดีป่ะลุง นานนานนานยบบ่แบบน่ะ ยบบ่แบบน่ะ ขอโทษ ห่วย นั่งลงลุ่มพี่ยังว่า ได้ยังเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูนะเงินร้อยบาทนะพอดีเลยร้อยบาทเพิ่นน่ะเบิดแล้ว นาน นั่งลงดีนะลูก ขอโทษป้าลุงเอาไว้เห็นยังมันน่ะกิน แล้วขอโทษเด้อ
อย่าลูกแกลูกแพ้สิปิ้วนะ
แพ้สิเป็นออกดิ
ลมเป่านะจะลูกไปยังวะ
ฮะ อ่าฮะอย่ายุกขึ้นอย่ายุกขึ้นแม่ให้ลงมาลุมยังวะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ได้หกสี่โอ้ ห้าโมงหกโมงเจ็ดโมง เก้า สามสิบ
รอได้สบายดีหรือเปล่า
ลูกยังน่ะ หกใหญ่
โคกใหญ่
คักบุญน่ะเขามาตำคกเดียวน่ะเขาก็ไปอันนั้นล่ะ
<laughs> เออเห็นบ่นี่ โคกใหญ่นี่เห็นบ่นี่นะ เห็นบ่ก็ตำหุงขายนะฉันตำบ่ทันได้เดียว
ใครกินบ่เบิดน่ะเขาไหมนี่
เออ
กินผู้เดียวเบิดน่ะ กินแล้ว โอ้ยบ่กินบ่กินตำ
บ่ บ่ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เลยเนาะหัวสั่นงอกๆนางอันนี้ตั้งบ่จบอีหลี
แต่อันนี้จิ้มเนี่ย
ทุยาก่อน
ดอก
และขอโทษพร้อมกะสั่นก็บ่ได้กิน
ดอกแดง
เบิ่งอยู่ดีๆโลดนะ
อุ้ยเพราะเจ็บจิตยังเนี่ย ดาดา
เอออากินเอง นี่เอา ทิ่มลงใส่รถนะอย่าทิ่มออกรถ ให้ลงมาอยู่หลุมนะบ่มีลงเนาะ มามาแม่สิจับทางหลังไว้นี่ เออแม่จับทางหลังไว้ให้ พี่น้อง ถ่ายคลิปสองประบุญทรงเรือบ่จบเด้อพี่น้องเด้อ มาสืบต่ออยู่เฮือนมือใหม่อีกพี่น้อง ว่า ว่าสิท้าถ่ายคลิปบัดเข้าปั่นเขา หากก็สิรอบ่ได้ดอกพี่น้องมันสวยแล้วยังไว้ลงคลิปจักคลิปอยู่ จะแน่กะ ขอบคุณขอบคุณมายังผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้องที่เพิ่น support ช่วยเหลือเนาะให้เราได้ไปเล่นไปเที่ยวพี่น้องเปิดหูเปิดตามีความสุขอีกแบบ บัวแต่ ช่วยใส่ใจในครอบครัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นช่วยเหลือทุกอย่างอีหลีหลอได้พี่น้องใจกว้าง อีหลีหลอ เฮาสิมา เบิ่งกล้องเขาใหญ่พี่น้องแล้วก็รอลุ้นกันอีกคลิปหน้าว่าสิ สิได้จักสอบ เพราะว่าใหญ่ก็ใหญ่เพื่องตัดเด้อพี่น้อง มันเพื่องสิหลายแน่เพราะว่าเพื่องตัด จะได้กะคันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะ เพิ่นก็สิถาส่งคลิปอยู่คลิปเด็กน้อยเอาเงินน่ะก็ยังบ่ได้เด้อ เด็กน้อยผู้ขยันนั่นยังบ่ได้เงินผู้ขี้คร้านน่ะได้เงินไปกินเบิดแล้ว อันอยู่บ่ปรับกัน กลางคืนนางพ้นก็บ่อยู่มาคืนเดี๋ยวสิถ่ายคลิป มาลุ้นกันไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ซักซ่าแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ กองเขาใหญ่อันนี้คือรอรอรถปั่นเขาเขาจะมาอยู่เนาะ รอรถปั่นเขาเขามาอยู่ สวยเลยตะกี้ว่าสิทาน ถ่ายคลิป ยังแม่มาถ่ายคลิปพี่ ว่ามาเดียว ถ้ารอรุ่นพี่น้องสิได้จักสอบ เขาน้องสาวปีนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าวุฒิหนีวิสินแล้วผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย ให้ร่ำให้รวยเด้ออย่าซวยจ้าเถื่ออยู่ดีมีแฮง หักแพงคือเก่าพี่น้อง ก็รอเบิ่งคลิปเขาไปเรื่อยๆพี่น้อง เขานำซ้ำปลาเขาก็สำเร็จเสร็จสิ้น ยังซองไห้ในตะกร้ามันบ่สุกว่าซั่นเด้ แล้วก็มีแต่สิ ผาดเอาสิตีเอาเองบัดนี้พี่น้องมันพอดีกระเทินเนาะ รถเขาสิบ่ถาและยันพ้นตกกับปานนี้ ขี่รถมาวานนี่พี่น้อง จักดือจองหนาจองหลัง พอกันคลิปใหม่เด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าลืมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนไปแล้วเดี๋ยวเฝ้าอัพคลิปก่อนเดี๋ยวจะหน่อยรถเขาจะมาจากถ่ายคลิปต่อเนาะ บ๊ายบายจ้า